หอม
มาจ้า มากินก้อย ผัก ผักหลายหลายแหม นี่ล่ะแหม เขาเอิ้น ข้อยเอิ้นว่าผักลาบ พู้น พี้ กินก้อยอยู่วานร ร้านยมนคร มาเฝ้าคุณพ่ออยู่โรงพยาบาลค่ะ ของเขาเป็นเนื้อสดสดเดะ ห้อยโอนโตนเอนเตนเลยอยู่หน้าร้าน อืม แซ่บแซ่บ บักพริก อืม จ้ำแจ่วเพี้ย อืม แซ่บแรง พอดี ขมพอดีแซ่บ ยม อิหยังเกาะเอิ้น
ยมนคร
ยมนคร
ก๋วยเตี๋ยว
ลาบก้อยแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว มีตำบักหุ่ง ลาบก้อยก๋วยเตี๋ยว เป็นเนื้อสดสดเลยคักคัก เลิศเลิศ เป็นก้อยที่จริงใจ มีตับ มีเครื่องใน มีครบหมดเลย อืม เป๊ะเวอร์ อืม เบิ่งผัก อืม นี่เขาเอิ้น เขาเอิ้นว่าผักกินกับลาบ บางหม้องมีแต่ อั่น กะหล่ำ บ่ไหวเด้อ อืม มันต้องเป็นผักที่เข้ากันกับลาบมันก็แซ่บ ขมพอดีแซ่บเลย บ่ได้ บ่ขมมาก พอดีแซ่บ ขมเพี้ย หอมเพี้ย เท่าไหร่เนี่ย แปดสิบบาทได้บักหลาย มักแต่เนื้อสดนี่ล่ะ ห้อยแบบโอนโตนเอนเตนเลย ให้เราเห็นน่ะ อืม อืม บริการดีดี แซ่บ คนมากินหลายหลาย เว้าดีดี เพิ่นสิแลก เพิ่นสิแลกแบงก์แจกผู้สาว <laughs> แจกแบ่งแจกทิปค่ะ อืม เป็นอะไรไปเลย อืม บักพริก
อืมสั่น
เลิศ
อุ้ยลืมมันหิว
มากับแม่กับน้อง
เต้นเต้มันสิกินหยัง
คุณพ่อเข้าโรงพยาบาลผ่าตัด
เอาใส่กล่องแล้วเขาเนาะ
แต่ แต่ว่าเริ่มไคแหน่แล้วล่ะ
บ่บ่อยู่ในร่มตรงนั้นไปเลย
ก็เล่นแรง อืมเล่นซื่อๆก็ได้
อันใด
เนื้อแห้งเอาเนื้อแห้งมานำเรื่องเอาลงจากรถ
อืม เนื้อแห้ง
แซ่บถึงเนื้อแห้งเนาะเนาะ
ทอดแล้วบ่
คือบ่บอกมีคนมันหิวข้าวมันไปซื้อของตามเลย
อืม เต๊ะ ตำบักหุ่งมึงดู ชิมตำบักหุ่ง ปลาปูปลาร้า สั่งย่าง ย่างกำลังมา คิดอยากตำบักหุ่งเลย อืม เลิศ ยมนคร ลาบก้อยก๋วยเตี๋ยวนะคะ อยู่แถวโรงพยาบาลวานรนิวาส อำเภอวานรนิวาส สกลนครเนี่ยแหละค่ะ ผู้ใดไปใดมาก็ลองเบิ่ง เขาขายเนื้อวัวกี้สด กิโลละสองร้อยแปดสิบ บ่กินก็ได้ ซื้อเนื้อกลับบ้านไปเฮ็ดกินอยู่บ้านก็ได้นะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีนะคะ